แม่ทัพภาคที่ 4 นะคะก็ลงพื้นที่ค่ะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะคะเพื่อที่จะมาตรวจเยี่ยมหน่วยค่ะเน้นย้ำในเรื่องของการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะบูรณาการทำงานอย่างครอบคลุมค่ะ พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยค่ะพร้อมรับฟังสรุปสถานการณ์เหตุการณ์สำคัญในพื้นที่ตลอดจนติดตามความคืบหน้ากรณีเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขบวนรถขนหีบบัตรเลือกตั้งในพื้นที่หมู่ 6 บ้านบือซูตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 30 พร้อมทั้งได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องเร่งรวบรวมหลักฐานวัตถุพยานเพื่อติดตามตัวกลุ่มคนร้ายก่อเหตุให้ได้โดยเร็วค่ะก่อนที่จะมีการมอบนโยบายแล้วก็สั่งการให้หน่วยปฏิบัติการเชิงรุกควบคุมพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยอย่างสูงสุดมีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นจากนั้นแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะเข้าร่วมประชุมร่วมกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 และผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 47 ถึงความคืบหน้าคดีสำคัญในพื้นที่จะเห็นได้ว่าค่ะปัจจุบันกลุ่มผู้ก่อเหตุมีวิธีในการสร้างสถานการณ์ที่หลากหลายก็ขอให้ทุกหน่วยเพิ่มการสังเกตรู้จักพลิกแพลงและเรียนรู้ให้เท่าทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยภายหลังคณะค่ะลงพื้นที่เยี่ยมการปฏิบัติงานของหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษยะลา 23 ในพื้นที่อำเภอบันดังสตาและหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษยะลา 13 อำเภอกรงปีนังค่ะพร้อมกับกล่าวให้กำลังใจและขอบคุณกำลังพลค่ะที่ปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถก่อนจะมีการมอบอุปกรณ์ในการป้องกันตนเองจากการแพร่ระบาดโควิด -19 เป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานต่อไปด้วยค่ะ